สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 7 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยเขตปทุมวันทรงบาทพระสงฆ์เนื่องในโอกาสครบรอบ 110 ปีสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยเดิมชื่อวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทยกำเนิดขึ้นเมื่อปี 2457 โดยพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นสถาบันแห่งแรกที่สอนหลักสูตรวิชาการพยาบาลในประเทศไทย ปี 2559 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติยกสถานะวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทยขึ้นเป็นสถาบันอุดมศึกษาและพระราชทานพระบรมราชานุญาตเป็นกรณีพิเศษเฉพาะรายให้ใช้ชื่อว่าสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอายิกาเจ้าที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อการศึกษาการแพทย์การสาธารณสุขและวิชาชีพพยาบาลของไทยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงดำรงตำแหน่งนายกสภาสถาบัน มีพันธกิจหลักคือผลิตบุคลากรทางการพยาบาลให้มีคุณภาพและศักยภาพในการทำคุณประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ด้วยคุณธรรมและสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม บริการวิชาการและวิชาชีพด้วยเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อสร้างความเข้มแข็งด้านสุขภาพของสังคมพัฒนาขีดความสามารถในการบริหารจัดการองค์กรแบบยั่งยืนด้วยหลักธรรมาภิบาลและน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ทำงานและการดำรงชีวิต เวลา 17:32 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดธาตุทองในการพระราชทานเพลิงศพทันตแพทย์หญิงถวิลอินทรลิปซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2567 สิริอายุ 99 ปี ทันตแพทย์หญิงถวิลอินทรลิปเกิดเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2467 ที่จังหวัดสิงห์บุรีเป็นบุตรีของนายกิจกับนางแม้นจิรวงศ์ด้านครอบครัวสมรสกับทันตแพทย์ประสาทอินทรลิปทำหน้าที่ภริยาและมารดาดูแลบุตรธิดาทั้ง3คนให้เป็นคนดีประกอบสัมมาชีพตามความถนัดจนมีความเจริญก้าวหน้าตลอดจนอบรมบุตรหลานให้ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตมุ่งมั่นทำความดี ด้านอาชีพได้ดำเนินธุรกิจเปิดคลินิกทันตกรรมชื่อประสาททนคลินิกประสบความสำเร็จมานานกว่า 30 ปี ทันตแพทย์หญิงถวิลอินทรลิปยังเป็นที่รักและเคารพของบุคคลทั่วไป มีจิตใจดีขยันอดทนและมีเมตตาช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากอยู่เสมออีกทั้งยังเป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาบริจาคทรัพย์เพื่อสมทบทุนมูลนิธิต่างๆตลอดจนช่วยเหลือชุมชนบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เสมอมา องคมนตรีเป็นประธานปิดการอบรม Train the Trainer หลักสูตรฝึกปฏิบัติการและประเมินทักษะอาจารย์ที่ปรึกษา วันนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดโครงการ Train the Trainer หลักสูตรฝึกปฏิบัติการและประเมินทักษะอาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อการพัฒนา Soft Skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมรุ่นที่ 2โดยนับตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมามีการ Up Skills และ Re-Skills คณาจารย์ในโครงการอย่างเข้มข้นในเรื่องทักษะการเป็นวิทยากรกระบวนการทักษะการสื่อสารของนักเล่าเรื่องจิตวิทยาและภาษาสมองเพื่อการจัดกระบวนการเรียนรู้กระบวนการโค้ชกระบวนการคิดเชิงออกแบบเพื่อสร้างนวัตกรรมและการจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมเป็นผลให้ผู้ผ่านการอบรมมีทั้งกรอบความคิดทักษะและเครื่องมือแบบวิศวกรสังคมอาทิ มีกรอบความคิดที่เติบโตที่เห็นปัญหาเป็นสิ่งท้าทายยอมรับความเห็นต่างแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากอารมณ์ความรู้สึกเพื่อการตัดสินใจด้วยหลักเหตุผลรู้จักการทำงานเป็นทีมคิดวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์สามารถประยุกต์ใช้เครื่องมือในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อบ่มเพาะ Soft Skills สำคัญสำหรับศตวรรษที่ 21 ได้อย่างแท้จริง ซึ่งการอบรมดังกล่าวเป็นการสร้างคณาจารย์ผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่มีเป้าหมายเพื่อให้สามารถบ่มเพาะนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏให้เป็นบัณฑิตนักคิดนักสื่อสารนักประสานและนักสร้างนวัตกรรมที่มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งและเป็นพลเมืองที่ดีมีระเบียบวินัยต่อไป จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ